อ่ามีนักเรียนหนึ่งคนยังเขียนไม่ได้นะ ก็ให้ตัวเล็กบอกนะ ให้ตัวเล็กบอก อ่าบอกเพื่อนว่าเขียนยังไงนะ A เขียนยังไง B เขียนยังไง C เขียนยังไงอ่ะบอกเพื่อนลูกเพื่อนทำไม่ได้ เขียนอย่างนี้ที่ลูกเนี่ย เขียนลงเนี่ย เขียนตรงข้อที่หนึ่งนะลูกข้อ
เขียนชื่อ เขียนตัวนี้
อ๋อตรงตรงตรงนี้
เขียนเอตรงนี้
อ่าเขียนไปลูก A เออเธอบอกเพื่อนลูกคนสวยบอกเพื่อนนะ
ตัวนี้ตัวบี
อ่าอ่าอ่ะดูของเพื่อนได้ลูก อ่า ตัว B เขียนยังไงอ่ะบอกเพื่อนว่าตัว B เขียนยังไงลูก
บีเขียนอย่างนี้
อ่าเขียน A ใหม่เออ เขียน A ใหม่ใช่ไหมก็เขียนสวยอยู่อ่าเขียนตัว A ทีนี้เขียนตัว B ทีนี้อ่าอ่าเขียนตัว B ทีนี้อ่าเขียน B เร็ว เขียน B เร็ว B มันอยากยังไงโอ้ใช่ไหมก็เขียนได้อยู่นะ อ่าเขียนตัว C ทีนี้
ใส่อันนี้ให้หน่อย
ตัว C อ่ะดูเพื่อนถ้าเขียนไม่ได้เขียนออกไหมตัว C ตัว C เขียนอย่างเงี้ยเขียนอย่างเงี้ยอ่าเขียนเร็วเธอก็เขียนได้อยู่เนี่ยอ่ะสุดท้ายเขียนตัว D ลูกเขียนตัว D นะครับอ่ะตัว D อย่างนี้ เออ เขียนได้อยู่ขีดทั้งบนลงมาข้างล่างก่อน ขีดบนลงล่างก่อนเอองั้นแหละ เอ้ยอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวบอกละอ่ะโอ้ใช่บ้านเขียนได้อยู่ โค้งโค้งจากบนลงล่าง โค้งจากบนลงล่างนี้นะครับอ่ะโค้งใหม่เร็วโค้งใหม่ให้ชัดๆนะครับอ่ะโค้งใหม่ลูกโค้งใหม่ โค้งใหม่นะครับอ่ะอืมช่วยเพื่อนนะ ช่วยเพื่อนนะ คนสวยนะ คนสวยใจดีเห็นได้อย่างมาบัด
หือ